สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนากุมนะฮะ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ดาวที่สมผุดบนท้องกระดานเนี่ยนะในกระดานเนี้ยที่สมผุดเนี่ย สมผุดในวันที่1พฤศจิกายนนะฮะ เรามาดูกัน ทีนี้ดาวประจำตัวของราศีกุมเนี่ยก็คือดาว ราหูนะฮะ ตอนนี้ราหูสถิตที่ราศีเมษตำแหน่งตรงนี้เนี่ย ดีนะฮะดีนะฮะตำแหน่งยงยศด้วยนะครับผม ทีนี้ ตัวเองเนี่ยไปอยู่ในภพที่3ภพสหัชชะครับ นะฮะ สหัชชะหมายถึงสังคมการติดต่อ พี่น้อง <coughs> เพื่อนฝูงนะฮะพี่น้องเพื่อนฝูงการติดต่อการเข้าสังคม เท่ากับว่าแต่ราหูเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ตั้งแต่มีนาปี65ถึงตุลาปี66ก็ยาวนานปีครึ่งอะฮะราหูอยู่ตรงไหนก็อยู่ปีครึ่งอะ ทีนี้เป็นดาวเดือนก็ต้องทายเหมือนทุกคลิปอะฮะเพราะเขายังไงก็ยังอยู่ตรงนี้เนาะนะฮะเท่ากับว่า <coughs> ช่วงเนี้ย ตัวเองเนี่ย อาจจะเข้าสังคมก็ได้ หรือมีอะไรที่เกี่ยวกับพี่น้องเพื่อนฝูงนะฮะพี่น้องเพื่อนฝูงหรือเข้าสังคมบ่อยไหมช่วงนี้อาจเป็นไปได้อย่างนั้นนะฮะหรือมีอะไรที่ อาจจะ มีความเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกี่ยวกับ สังคมแวดล้อมก็ได้นะครับนะฮะสหัชชะนะฮะหรือติดต่ออะไรบางอย่างก็ได้ ทีนี้เรามาดูก่อนมาไล่เจ้าเรือนก่อน เจ้าเรือนเขาคือดาวอังคารนะฮะไปอยู่ในภพปุตตะ ตัวเองไปสหัชชะไปสัมพันธ์อะไรกับสหัชชะ สหัชชะไปปุตตะปุตตะคือ ลูกหลานบริวาร ความรักใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆ นะฮะอะไรอยู่แถวๆนี้มีความยินดีนี่ปุตตะนะฮะ แสดงว่าช่วงที่เข้าสังคมเนี้ยหรือติดต่อเพื่อนฝูงหรือติดต่อญาติพี่น้องเนี่ย นะฮะ หรือกระทำอะไรที่เกี่ยวกับการติดต่อในช่วงนี้ มีความยินดี ความยินดีก็คือเหมือนกับสำเร็จไกลๆอ่ะ นะฮะมีความยินดีนะฮะหรือ อาจจะ ไปติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับกิจการใหม่ๆไหมถ่ายได้อย่างนั้นติดต่อเกี่ยวกับกิจการใหม่ๆหรือติดต่ออะไรเกี่ยวกับความรักเพราะว่า ปุตตะคือรักใหม่ๆก็ได้นะฮะ ความเสี่ยงก็ได้ นะฮะ1คนก็1เรื่อง10คนก็10เรื่อง100คนก็100เรื่องอาจช่วงนี้ คุณอาจจะมีปฏิสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับ รักใหม่ๆ ไปเสี่ยงอะไรใหม่ๆไหมมีความเสี่ยงเสี่ยงอะไรใหม่ๆไหม นะอย่าคิดว่าต้องไปซื้อหวยรวยเบอร์อย่างเดียวไอ้เสี่ยงเนี่ยเสี่ยงหมายถึงว่าไปกระทำอะไรที่มีความเสี่ยงไหมเช่นบางคนก็ไปเล่นกีฬา อะไรที่มัน หนักๆอ่ะกีฬากลางแจ้งที่หนักๆอ่ะ ประมาณแบบเจ็ตสกีอะไรแถวๆนั้นอ่ะเป็นกีฬาที่ใช้ความเสี่ยงอ่ะบางคนเป็นอย่างนั้นนะบางคนก็เล่นปืนผาหน้าไม้ก็มีนั่นก็เป็นกีฬาความเสี่ยงเหมือนกัน <coughs> นะฮะ ทีนี้คุณอยู่ตรงนั้นอาจจะเป็นไปสัมพันธ์เกี่ยวกับมีความรักใหม่ๆในช่วงนี้ไหมทายได้เหมือนกันเพราะปุตตะก็คือความรักใหม่ๆหรือ ไปลงทุนอะไรใหม่ๆไหมก็ได้เหมือนกันหนึ่งคนก็หนึ่งเรื่อง100 คนก็100 เรื่องแต่จะกี่คนมือหรือต่อให้เป็นแสนเป็นล้านคน มันต้องอยู่ในหัวข้อแถวๆนี้แหละ นะทีนี้ อังคารอยู่ปุตตะปุตตะไปไหนล่ะ ปุตตะมาสุภะ ปุตตะมาสุภะ อันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยสุภะคือครรลองชีวิตต่างถิ่นแดนไกล นะฮะ ครรลองชีวิตต่างถิ่นแดนไกลหรือความสำเร็จก็ได้สุภะนะฮะแสดงว่าถ้าไปติดต่อเรื่องของความรักล่ะมีความสำเร็จติดต่อการลงทุนอะไรใหม่ๆล่ะมีความสำเร็จ นะฮะมีความสำเร็จนะฮะ หรือจากราศีกันเนี่ยพุธเนี่ยเจ้าเรือนราศีกันเหมือนกันนะ มรณะ มรณะมาสุภะ แต่เรื่องราวครั้งนี้อาจจะเกิดขึ้นจากแดนไกลก็ได้มาสัมพันธ์เราหรือเราไปสัมพันธ์ที่แดนไกลก็ได้ นะฮะ หรือมรณะอาจจะหมายถึงอะไรฮะมรณะมาสุภะ ช่วงนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับมรดก สิ่งเก่าๆที่ทำเอาไว้ก็ได้ เรื่องเก่าๆที่กระทำไว้ก็ได้ได้ทั้งนั้นนะฮะมรณะมาสุภะเป็นอย่างนี้ <coughs> นะฮะ แต่ ดาวพุธเนี่ย <coughs> โทษครับเขาไม่ถูกกับราหู พุธไม่ถูกกับราหูเป็นคู่ศัตรูกันเป็นคู่ศัตรูกันนะฮะราหูใครราหูก็คุณเนี่ยนะฮะพุธเป็นอะไรพุธเป็นปุตตะรักใหม่ๆมีวิวาทะต่อกันไหมเมื่อเกิดรักใหม่ๆนะ เจอรักใหม่ มีปากเสียงกันแล้ว หรือร่วมลงทุนอะไรใหม่ๆเอ๊ะมีปากเสียงกันแล้วไอ้เรื่องของมรดกที่จะมาทำในช่วงนี้มีปากเสียงกันแล้ว นะอาจจะประมาณอย่างนี้ก็ได้นะก็ไม่ได้แรงอะไรนักหนาดาวพุธเนี่ยเขาเดินมาตรงนี้ <coughs> ตั้งแต่แถวแถว20 ตุลาแล้วด้วยซ้ำไป และจะเดินผ่านพ้นราศีตุลไปสู่พิจิกในวันที่9พฤศจิกายนก็แสดงว่าเกณฑ์นี้อยู่อีกไม่กี่วันหรอกนะ 7-8 วันเดี๋ยวก็ผ่านไปพิจิกแล้ว <coughs> แต่ก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้นะอาจมีอะไรที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไหม กับสิ่งที่ทำก็ได้ เกิดทะเลาะเบาะแว้งกับสิ่งที่เรากำลังทำก็ได้นะฮะ ทีนี้อาทิตย์ล่ะอาทิตย์มาจากอะไรฮะอาทิตย์มาจากภพปัตตนิปัตตนิมาสู่ สุภะ ปัตตนิคือคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ค้าลูกค้าฝั่งตรงข้ามเราทั้งหมดคือปัตตนิ นะฮะ สมมุติว่าตัวเองไปสหัชชะไปติดต่ออะไรที่เกี่ยวความรักใหม่ๆนี่มาแล้วและปัตตนิมาอยู่สุภะด้วยแสดงว่าสุภะคือครรลองชีวิตไง นะฮะคู่รักเข้ามาในชีวิตแล้วนะฮะราศีกุมอาจมีรักใหม่ไหม ถ่ายได้นะ อาจมีลงทุนอะไรใหม่ๆร่วมกับคู่หุ้นส่วนไหมถ่ายได้อย่างนั้นนะหรือลงทุนร่วมกับสามีภรรยาหรือแฟนคนรัก ถ่ายได้อย่างนั้น นะฮะ ถ่ายได้อย่างนั้นก็อย่างที่บอกอะแต่ละคนน่ะ มันก็อยู่ในเรื่องราวนี้แหละแต่มันอาจจะผิดเพี้ยนอะไรที่แตกต่างกันออกไปแต่ต้องอยู่ในหัวข้อนี้นะประมาณอย่างนี้นะฮะ เจอรักใหม่ เจอรักใหม่ เนี่ยรักใหม่รักใหม่อยู่นี่นี่คนรักก็อยู่นี่สุภะแต่บังเอิญว่าอาจจะมี ปากเสียงกันนิดนึงปากเสียงกันมีปากมีเสียงกันนิดนึง แต่ไม่หนักหนาสาหัสอาจจะ ขัดใจอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยขัดใจอะไรกับคู่หุ้นส่วนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หรือ ลงทุนใหม่ๆไง ยัง คุยไม่จบก็ต้องทะเลาะกันก่อนเพื่อวันข้างหน้าจะได้ราบรื่นไงเจอกันใหม่ๆทะเลาะกันซะก่อนเลยให้มันจบเลย ทะเลาะให้มันจบพอจบแล้วภายภาคหน้าจะได้ไม่ต้องทะเลาะไงจะได้ราบรื่นไงก็อย่างนี้ก็ได้นะฮะอย่างนี้ก็ได้ ทีนี้ดาวศุกร์ล่ะศุกร์เป็นเกษตร ศุภะเป็นเกษตร ก็บอกแล้วสุภะคือความสำเร็จครรลองชีวิตต่างถิ่นแดนไกล เมื่อทะเลาะอะไรแล้วเกิดความสำเร็จขึ้นไง เมื่อทะเลาะแล้วเกิดความสำเร็จขึ้นนะ ดาวศุกร์ยังมาจากเจ้าเรือนที่ราศีพฤษภก็คือพันธุมาสุภะ นะฮะ บ้านที่ดินรถยนต์พันธุนี่บ้านที่ดินรถยนต์พ่อแม่พี่น้องคานตากันมาญาติผู้ใหญ่ ครอบครัวถิ่นฐานเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยคำทำนายแต่ละคนก็แต่ละแบบใช่ไหมนะฮะอ่ะยกประมาณการสักอย่าง คุณนะไปติดต่ออะไรอ่ะอาจจะเป็นการติดต่อเกี่ยวกับ ธุรกิจอะไรใหม่ๆนะมีหุ้นส่วนมีอะไรลงทุนนะฮะส่วนพระพุธที่มาจากราศีกันเนี่ยมาจากอย่างที่บอกอะ เรื่องของ มรณะมรณะก็มรดกอันดับหนึ่งเลย มรณะยังเป็นทางไกลก็ได้ฮะจากไปก็ได้สิ่งที่จะอะไรที่จากไปแล้วให้อะไรกลับมาหรือเปล่าก็ถ่ายได้นะเพราะว่าพันธุก็อยู่ตรงนี้ด้วยสุภะก็อยู่ตรงนี้ครรลองชีวิตก็อยู่ตรงนี้บ้านที่ดินรถยนต์ก็อยู่ตรงนี้อาจจะกระทำอะไรเกี่ยวกับมรดกหรือเปล่า มีเกี่ยวกับมรดกที่เกี่ยวกับบ้านที่ดินรถยนต์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในช่วงเดือนนี้พระศุกร์เนี่ยจะอยู่ตรงเนี้ย ถึงประมาณ15พฤศจิกายนอาทิตย์จะอยู่ตรงเนี้ยถึงประมาณ17-18 พฤศจิกายนนะฮะก็จะย้ายเข้าพิจิกทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน18แล้วมั้งนะฮะทั้งพุธศุกร์อาทิตย์จะอยู่พิจิกทั้งหมดเหมือนกันก็แสดงว่าเรื่องราวต้องผ่านจากตรงนี้ไปแต่ตอนนี้วันนี้เดี๋ยวนี้ยังอยู่ตรงนี้ นะฮะ คุณอาจจะไปติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับมรดกที่เกี่ยวกับพันธุบ้านที่ดินรถยนต์ก็ได้ติดต่อมรดกที่เกี่ยวกับบ้านที่ดินรถยนต์ก็ได้นะฮะมันกว้างนะมันกว้างนะฮะมันกว้างมากอย่างเช่นพันธุบ้านเนี่ยอย่างเช่นตัวบ้านอย่าตีแค่บ้านอย่างเดียว ตีในเรื่องของภายในบ้านด้วยเหมือนกัน นะฮะอาคารโรงเรือนโรงงานโรงแรมอันนี้พันธุหมดอะที่พักอาศัยอะถิ่นที่อยู่ถิ่นแวดล้อมอะไรเงี้ยถิ่นที่อยู่อาศัยเดิมก็ได้ พันธุทางนั้นพันธุว่าความหมายเขากว้างขวางพอสมควรพันธุเนี่ย นะฮะ จะให้ตีตรงนี้ไม่มีเจ้าชะตาเนี่ยมันก็พูดยากพูดเรื่องบ้านบางคนเขาบอกฉันรถจ้ะอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยบอกว่า บ้านที่ดินรถยนต์พ่อแม่ พี่น้องคานตามกันมานั่นอ่ะคือพันธุ คุณมีอะไรที่ทำอยู่ในช่วงนี้ด้วยคุณมีอะไรที่ทำอยู่ในช่วงนี้ด้วยและทีนี้อยากจะบอกนิดหนึ่งเมื่อวันที่25ตุลาคมเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติขึ้นอย่างหนึ่งนะฮะก็คือ สุริยุปราคาอาทิตย์ดับนะฮะอาทิตย์ดับ เช่นตรงนี้เป็นโลก โลกของเรานี่แหละที่เราอยู่นะฮะ อาทิตย์ส่องแสงไปยังโลกโลกก็สว่างตามปกติทีนี้จันทร์โคจรดึ๊บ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 ในเมื่ออาทิตย์เมื่อไหร่อาทิตย์เล็งราหูเมื่อนั้นในเดือนนั้นจะเกิด จะเล็งจะทับจะเกิดสุริยุปราคา ต่อเมื่อจันทร์มาบังณวันที่25พระจันทร์อยู่ตรงนี้ นะ แสงอาทิตย์ ก็ส่องโลกอยู่ดีๆพระจันทร์มาขวาง ก็เลยบังแสงอาทิตย์เงาของจันทร์ก็บังโลกเรายืนอยู่บนโลกมองไม่เห็นดวงอาทิตย์เห็นแต่ดวงจันทร์นะฮะเกิดอาทิตย์ดับขึ้น นะในวันจริงอาทิตย์ก็ดับจริงแหละในทางโหราศาสตร์อาทิตย์ดับอาทิตย์สิ้นพลังอาทิตย์เสียหายอะไรเสียหาย คู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญา นี่ นะฮะแล้วมันเกิด พุธเล็งราหูนะฮะมีเขาเรียกว่า มีปากมีเสียงกันก็ได้ นะฮะทำให้เสียหายเกี่ยวกับพันธุเอ้ยไม่ใช่ปัตตานีอาจเสียหาย สมมติเป็นเรื่องรักใหม่ ช่วงแถวแถวนั้นน่ะนะฮะช่วง25ตุลาคมเนี่ยบวก7บวก7หน้าบวก7หลังบวกเอา25ตั้งบวกหน้าไป7ถอยหลังไป7ช่วงนั้นน่ะเรียกว่าช่วงคราด นะฮะอาทิตย์ดับปุตตะพันธุปัตตนิดับ ทะเลาะกับแฟนอาจเลิกกับแฟนชั่วคราวก็ได้ พออาทิตย์ส่องแสงคืนมากลับมาคุยกันใหม่ คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ค้าที่เราลงทุนอะไรใหม่ๆร่วมกันมีวิวาทะกันอย่างที่บอกอะเถียงกันก่อน เถียงกันก่อน ไม่ลงรอยไม่พอใจกัน อาจหายหน้าหายตาไป กลับไปคิดสิ ที่คุยกันวันนั้นแรงๆอ่ะ จะเดินหน้าต่อหรือพอแค่นี้ นะฮะแต่พอสักพักหนึ่งไม่กี่วันอาทิตย์ก็คืนแสงให้ น่าจะกลับมา น่าจะกลับมาเนาะ น่าจะกลับมาคนรักก็น่าจะกลับมาคู่ส่วนคู่สัญญาก็น่าจะกลับมาเหมือนกันแหละ ประมาณนี้นะฮะก็น่าจะกลับมาเหมือนกัน ไปได้ไม่นานเพราะว่าเขาดับชั่วคราวน่าจะไปได้ไม่นานนะฮะน่าจะไปได้ไม่นานนะฮะ นะครับอ่ะ ดาวเสาร์เราเป็นอะไร ดาวเสาร์เป็นดาววินาศ วันนี้เดี๋ยวนี้วินาศเป็นเกษตรแล้วยังไงหรอวินาศเป็นเกษตรเนี่ย วินาศคืออะไรฮะต่างถิ่นแดนไกลเบื้องหลังหลบหลีกซ่อนเร้น ปิดบังอยู่เบื้องหลัง นี่เสียหายเนี่ยวินาศ แต่วันนี้ฉันอยู่คนเดียว วินาศอยู่คนเดียวเป็นไงก็ไม่เป็นอะไรที่อยู่คนเดียวอ่ะ ไม่มีใครมากลุ่มไม่มีใครมาเล็ง นะเรื่องก็ไม่เกิดดาวร้ายอยู่บ้านดาวร้ายดีนะครับ เขาไม่ไปสร้างความวุ่นวายให้ใครที่ไหนเขาอยู่ตรงนั้นแหละ แต่อย่าให้มีใครมากลุ่มมาเล็งเขาก็แล้วกัน เขาจะมีพลังมากกว่าปกติเพราะเขาเป็นเจ้าบ้านนี่กระแสคือฉันเป็นเกษตรฉันมีพลังล้นเหลือนะฮะพลังฉันเนี่ยล้นเหลือจริงๆ นะฮะใครมากุมฉันใครมาเลงฉันเนี่ยฉันเอาเรื่องแน่ๆฉันเอาเรื่องแน่ๆนะฮะแล้วก็หนักด้วยเพราะฉันมีพลังนะแต่ตอนนี้ไม่มีใครมากุมไม่มีใครมาเลงฉันก็อยู่ของฉันดีๆพวกเธอก็อยู่ของพวกเธอไปดาวอื่นก็อยู่ของพวกเธอไปอย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่ได้มายุ่งอะไรกับเธอก็แค่นั้นแหละ นะก็ไม่ได้ต้องทายอะไรมากมายเสาอยู่ตรงนี้มา2 ปีแล้วนะฮะต้องรอนู่น1 มีนานู่นจะไปอยู่กลุ่มนู่นก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งพระรหัสล่ะ พระรหัสเนี่ย คือดาวการเงินนะฮะดาวการเงินนะฮะกับดาวลาภผล ลาภผลไปสู่การเงินการเงินเป็นเกษตรอ้าวดีสิ ราศีกุมเนี่ย ตั้งแต่สงกรานต์ปีนี้ถึงสงกรานต์ปีหน้าเนี่ยเขาเป็นเกษตรก็แสดงว่าเงินดี เงินดี ดีแน่ๆเรียกว่าปีนี้มีธนูกับมีราศีธนูกับราศีกุมเนี่ย ธนูเนี่ยเสาเป็นการเงินเนี่ยอยู่เป็นเกษตรกุมพฤหัสเป็นเกษตรเป็นการเงินนะฮะปีนี้ทั้งปีเรียกว่าเด่นที่สุดในเรื่องการเงินก็คือราศีธนูกับราศีกุมอ้าววันนี้เราคุยราศีกุมก็เอากุมอย่างเดียวกุมพฤหัสเป็นเกษตรการเงินเป็นเกษตรเกษตรคืออะไรเกษตรคือความมั่นคงมีความมั่นคงในช่วงการมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินในปีนี้ก็ทายได้ นะฮะก็ทายได้นะฮะอ้าวแล้วพระเกตล่ะ พระเกตเนี่ยเป็นดาวยกกำลังนะ เล็งกับใครนะเอาเรื่อง กุมกับใครก็เอาเรื่องเอาเรื่องยังไง ถ้าดาวนั้นดีฉันดีด้วยถ้าดาวนั้นร้ายฉันก็ร้ายไม่เบาเชียวนานะฮะ มาอยู่ในเรือนธนูเนี่ยเกี่ยวกับลาภผลเนี่ยลาภผลอยู่ไม่นิ่งเลยมันเกิดความเคลื่อนไหวเหมือนกับน้ำกระเพื่อมอ่ะ นะฮะลาภธนูเนี่ยพบลาภผลของราศีกุมเนี่ย มีเกตอยู่ตรงเนี้ยกับเพื่อมสินะฮะเกตอยู่กับเพื่อมสินะฮะ แม่อยู่ไม่นิ่งเลยลาภผลอยู่ไม่นิ่งจะใช้อะไรเปล่าล่ะ <laughs> มีอะไรมาให้ใช้หรือเปล่ามีไงอังคารมาเล็งไงอังคารเป็นใครบอกแล้วอังคารเป็นสหัชชะนะอังคารเป็นสหัชชะอาจมีเกณฑ์ว่า อังคารมะเร็งธนูอังคารมะเร็งเกตเนี่ย ลาภผลที่มีอยู่เนี่ยอาจจะมีเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง นะหรือ การเข้าสังคมอะไรพวกนี้ มาเกี่ยวข้องกับลาภผลหรือเปล่า ทีนี้ต้องดูอังคารว่าทักษาเป็นใครมาด้วย ถ้าอังคารทักษามาดี เข้าสังคมเนี่ยลาภผลจะดีนะช่วงนี้ นะฮะติดต่อเพื่อนฝูงญาติพี่น้องลาภผลจะดีนะช่วงนี้นะฮะ แต่ถ้าอังคารเป็นกาลีมาร้ายล่ะนะก็ต้องระวังและไอ้ลาภผลน่ะเพื่อนฝูงน่ะ นะไอ้เพื่อนฝูงเนี่ยจะมายุ่งกับลาภผลนะไอ้พี่น้องญาติเนี่ยจะมายุ่งลาภผลใช่แล้วการเข้าสังคมเนี่ยระวังเสียลาภเสียผลละแทนที่จะได้เสียละเพราะอะไรถ้าอังคารเป็นกาลีนี่ไง ดาวอ่ะทั้ง10ดวงอ่ะพฤหัสก่อนการเงินคุณเนี่ย ตอนนี้นิ่งอยู่ตรงนี้เหมือนเสาเลยไม่มีใครมากุมไม่มีใครมาเล็ง นะเงินก็นิ่งแล้วก็เป็นเกษตรด้วย แสดงว่าดี แสดงว่าดีทายดีไว้ก่อนเลยเพราะอะไร เพราะเขาไม่สัมพันธ์กับใครอันนี้ก็ต้องทายดีนะฮะไม่เหมือนอังคารอังคารเนี่ยตอนนี้อังคารสัมพันธ์กับเกตเนี่ยเห็นไหม ทักษามาดี ลาภผลก็ดีทักษามาเสียลาภผลก็เสียอะไรมาทำให้ดีล่ะสหัชชะไงมาทำให้ดีนะฮะสหัชชะมาทำให้ดีนะฮะอาจจะ สหัชชะมาสู่ อะไรนะไอ้ปุตตะ ช่วงนี้อาจจะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาก็ได้คุณอาจจะมีความสัมพันธ์อะไรกับเพื่อนใหม่ๆทำให้มีผลกับลาภผลก็ได้นะ ถ้าทักษาดีก็เพื่อนใหม่อาจจะทำให้ลาภผลดีถ้าเพื่อนใหม่ไม่ดีเป็นกาลีอาจจะเสียหายเกี่ยวกับลาภผลคุณก็ได้อย่างเช่นราหูเนี่ย ตอนนี้ก็มีราหูเล็ง1 2 3 4จันทร์ไม่ต้องพูดถึง ป่านนี้จันทร์ไปนี่แล้วแถวแถวมังกรแถวกุมแล้วมั้งนะฮะเพราะอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่25แล้วไปไหนต่อไหนแล้วนะฮะไม่อยู่มังกรก็อยู่กุมแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นอ่ะไม่แน่เหมือนกันไม่ได้ดูดาวหลายวันแล้ว <laughs> ไม่ได้สังเกตนะไม่ใช่อะไรไม่ได้สังเกตมาหลายวันแล้วจันทร์เนี่ยผมจะสังเกตจันทร์เดิมในชะตาชีวิตคนเท่านั้นอ่ะ ส่วนจันทร์จรเนี่ยผมดูไม่ค่อยดูด้วยเพราะว่า วันนี้เป็นอย่างนี้อีก2วันครึ่งก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็ไม่รู้จะดูยังไง จะดูว่าจันทร์เดิมสถิตยังไงไอ้ตรงนี้ สำคัญสุดๆเลยจันทร์เนี่ยยิ่งเป็นหญิงด้วยนะจันทร์นี่หมายหัวไว้เลยว่า เด่นขนาดไหนนะ เด่นก็มีเสน่ห์ดิถ้าไม่เด่นนะเอ๊ใครๆก็ไม่รักฉันอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณอย่างเงี้ยนะฮะจันเสียฮะนะจริตเสียนะฮะจริตเสียจันเสียอะไรเงี้ยไม่เรียบร้อยเลยกระโดกกระเดกอะไรอย่างนี้เป็นต้นจันเสียถ้าเป็นหญิงนะ เป็นหญิงก็ดูจันให้หนักหนักเลยอะนะฮะ เนี่ยราหูเนี่ยถ้าราหูเป็นกาลีเนี่ยหนักเลยนะฮะราหูเป็นกาลีหนักเลยเพราะอะไรเพราะเขาเล็งทั้งพุธทั้งศุกร์ทั้งอาทิตย์ นะฮะ กระแสของความร้ายกาจของราหูเนี่ยส่งมายัง อาทิตย์พุธศุกร์เต็มๆเลยนะฮะคู่ปัตตนิคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญาโดนกาลากินีไปด้วย นะฮะพระศุกร์เนี่ยมรณะเอ่ยปุตตะเอ่ยโดนกาลีไปด้วย พันธุเอ่ย สุภะเอ่ยสุภะคือคันลองชีวิตช่วงนี้รู้สึกชีวิตจะมีอะไรไม่ดีไม่ดีเข้ามาบ่อยๆหน่อยจังเดือนนี้โดนบ่อยเป็นพิเศษจังอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะฮะถ้าราหูเป็นกาลีถ้าราหูเป็นสีนะ ฮะถ้าราหูเป็นสีโอ้โห ชดเชยอาทิตย์ดับพอได้นะ ชดเชยอาทิตย์ดับพอได้เลยนะดับอาจจะหายไปแต่ความเป็นสีต้องเรียกกลับมากลับมาก่อนกลับมาก่อนอะไรเงี้ยกลับมาก่อนคุยกันก่อนและคิดว่าน่าจะกลับมายิ่งเป็นสีเนี่ยน่าจะกลับมาหรอก นะฮะน่าจะกลับมานะเพราะว่า ความดีงามเนี่ยเข้ามาครอบงำไง ประมาณเนี้ยนะฮะ คือจะให้ราศี กุมภ์ทุกคนบนโลกใบนี้เป็นอย่างทำนายมันไม่ได้ อ้าวแล้วทำนายมาทำไมอ่ะ มันมีเหตุผลเนี่ยฟังนิดนึง เพราะว่า เราทำนายเนี่ยเราทำนายเฉพาะดาวจร แต่ในการทำนายจริงอ่ะมันมีทักษะ เนี่ยเห็นไหมอังคารอย่างที่ยกตัวอย่างเห็นไหมราหูอย่างที่ยกตัวอย่างอ่ะ ทายไปอย่างหนึ่งใส่ทักษะก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเช่นดีขึ้นไปหรือว่าแย่ลงไป จะดีจะแย่มันอยู่ในเรือนนั้นๆความหมายของเรือนไม่เปลี่ยนนะครับ ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเพียงแต่ ดีในเรื่องนั้นหรือเสียในเรื่องนั้นล่ะ ติดต่อคนรักใหม่ มีปากเสียงกันเป็นกาลีเดือดร้อนล่ะทีนี้อาจจะหายไปเลยก็ได้หลังจากอาทิตย์ดับนะฮะถ้าเป็นสีเดี๋ยววันต่อมา ส่งไลน์มาขอโทษและอะไรอย่างนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ และเหนือกว่าทักษะอีกก็คือดาวเดิมอันนี้สำคัญยิ่งยวด ยิ่งกว่าทักษะคือดาวเดิมฮะ เราเกิดวันนี้ จะมีดาวทั้ง10ดวงลอยอยู่ในกระดานนี้ แต่ไม่รู้ว่าตำแหน่งไหนเท่านั้นเอง อยู่ที่ว่า แต่อย่างเช่นการเงินเป็นเกษตรการเงินเป็นเกษตรเงินดีแน่ๆเลยใช่ทายดาวจรยังไงก็ดี ทักษะล่ะถ้าทักษะดี แน่ๆเลยย้ำเรียกว่าฝังหมุดย้ำเลยดีจริงๆครับแต่บังเอิญมีดาวคู่ศัตรูมากุมมาเล็ง ได้ไหมทายได้เหมือนเดิม แต่ต้องเสียอะไรให้กับคู่ศัตรูที่มานั้นนี่ต้องเสียอะไรให้กับคู่ศัตรูที่มานั้น ประมาณอย่างนี้ นะฮะประมาณอย่างนี้ต้องเสียได้ไหมยังทายได้แต่ได้แล้วต้องผ่องออกไปใครมาเอาก็ตามว่าคนคนนั้นที่มาเอาอ่ะเป็นดาวอะไรมาเอาล่ะก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย ดาวเดิมทักษะมาว่าดีแล้วยืนยันว่าดียังมีทางออกว่าคู่ศัตรูมะเร็งมาโดน ต้องใช้จ่าย ถ้าเป็นคู่มิตร อันนี้ราบรื่นที่ว่าดีบวก2บวก3เข้าไปคู่ศัตรูมา แสดงว่าอาจจะคนนั้นมาให้คนนี้มาให้ให้อย่างเสน่หาเลยคู่ศัตรูไอ้คู่มิตรเนี่ยคู่มิตรมาให้เนี่ยให้แบบเต็มใจให้เลย เงื่อนไขก็แทบไม่มีมีก็มีแบบว่าน้อยมากมีแบบว่าโอ้โหเงื่อนไขอย่างนี้เหรอสบายเลยอะไรอย่างนี้ หรือถ้าเป็นคู่ศัตรูมะเร็ง อาจจะไม่เสียให้เขาก็ได้อาจจะได้แหละแต่เงื่อนไขแทบรับไม่ไหวเหมือนกันนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะฮะประมาณนี้ครับราศี กุมภ์ครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเผื่อมีคลิปดีๆจะได้เสนอท่านเป็น ท่านแรกๆครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม